คนชมเขาชมที่แบบสวยออร่ามาก
เออ
มันเป็นลุคนี้มาที่มันแบบหลายคนอยากสิงร่าง
เอออยากยืมร่างอ่ะ
คืออยากสิงร่างเพราะเราสวยหรือเพราะหรือเพราะ
เราสวย เราสวย
เรา
หรือเพราะ
เรา
สวย
อ๋อ
สวยก่อน
เออ
โอเคโอเค ไม่มีความสุขไงคนมีความรักอ่ะ
กับคนล่าสุดคนมีความรักมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คือเขาเรียกว่าคนมีความสุขเวลาที่เราแบบมีความสุขทุกๆอย่างมันก็จะแบบเปล่งประกายออกมา
ต้องบอกว่าหลายๆคนชมว่าสวยนู่นนี่นั่นเนี่ย คนข้างๆเราอะเขาจะแอบมีแบบเฮ้ยคนนั้นชมอะคนนี้ชมอะแบบนี้อื้อหืออะ
คนนั้นก็ต้องชมหนูทุกวันเหมือนกัน <laughs> อันนั้นบังคับชมถามทุกวันบอกว่าวันนี้ฉันสวยไหม
แล้ววันนี้ถามหรือยังคะส่งรูปให้ดูหรือยัง
วันนี้ส่งรูปให้ดูแล้วว่า
ผ่านไหม
วันนี้ฉันสวยไหมชุดเนี้ยได้ไหม
เออ
แล้วเขาบอกว่ายังไง
<laughs> เขาบอกว่านี่ชุดเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าอะไร
มันไม่ได้เซ็กหรือว่าเราเซ็กซี่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้
มันมีแอบเซ็กซี่
มันเซ็กซี่ขึ้นกว่าเดิมด้วยไงเขาแบบห่วงไหม
ไม่ห่วงเลยเขาชอบจริงๆเขาชอบเห็นเราแต่งตัวสวยเออเขาจะชอบแล้วเราก็จะยิ่งแบบวันไหนที่เราแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆอ่ะบางทีชอบแบบถ่ายรูปส่งมาให้เขาดูว่าอันนี้ฉันสวยไหม
เพราะว่าคนถ่ายให้ก็คือ
ก็คือเขานั่นแหละค่ะ
ต้องบอกว่าพอมัน in love อย่างเงี้ยเนาะหลายคนมันมองออกจากหน้าตาเราเลย
<laughs> ดี
ความสุขมันออกปากไหมครับปา
มันล้นออกตาออกปากมาหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจที่แบบมีคนมองเห็นนะแล้วคือเวลาที่คนชมเราอะไรเงี้ยเราก็จะ happy อยู่แล้วแต่ถ้าคนชื่นชมความรักของเราด้วยอะค่ะมันก็จะกลายเป็นยิ่งแบบมันก็มีกำลังใจในการที่แบบว่า มันแบบได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆอะไรอย่างงี้เนาะอย่างที่ปางบอกเสมอว่าปางชอบเห็นคนมีความรักปางอยากเห็นคนมีความสุขกับความสัมพันธ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าโอเคเนาะความรัก มันล้นออกมาหลายคนก็มองว่าเราจะมีทริปไปหวานอีกเมื่อไหร่เพราะคู่เราชอบไปทริป
เออ เออ
เร็วๆนี้แหละ
เล็งไว้ตรงไหน
ปลายปีนี้เหรอ
มีแล้วเหรอ
เล็งไว้ เร็วๆนี้เล็งไว้ตรงไหน
เร็วๆนี้แหละค่ะถ้ารีมีช่วงว่างแบบ3-4 วันเดี๋ยวจะหาที่ไปกันอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่รอบนี้ลงรูปรัวได้แล้วนะ
รัวได้เลยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีรูปเหลือแล้วค่ะ
แล้วหวานเจี๊ยบขนาดเนี้ยมีวางแผนปีใหม่ไหมคะ
<laughs> ปีใหม่ยังค่ะยัง
ยัง
ข้ามเลย
ปีใหม่ยังเอากลางปีก่อนเอากลางปีก่อน
อาค่ะเห็นเมื่อกี้บอกว่าวันนี้ไม่สบายไปฉีดยาก่อนมาโชว์เลยมันยังไง
ใช่ตอนแรกว่าจะลง story แต่กลัวแบบคนแบบเอ้ยเป็นห่วงว่าเป็นอะไรคือหนูแบบแพ้ smoke ค่ะที่เหมือนที่เริ่มเป็นอาชีพศิลปินแล้วเห็นไหมศิลปินต้องแพ้ smoke แพ้ smoke จริงคือเราเสียงตื่นเช้ามาตอนเช้าคือหายไปเลยก็เลยรู้สึกว่าทำไงดีก็เลยแวะไปสมิติเวชตรงนี้ก่อน นี่ไงเป็นรอยเข็มอยู่เลย
โอ้ตายเอ็นดู
ใช่เราก็เลยแล้วระหว่างที่มา sound check พี่เขาก็เป็นห่วงกันมากเพราะว่าเสียงมันหายไปเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เนี่ยก็ใช้เวลาไปเรื่อยก็ค่อยๆกลับมา
ทีนี้ต้อง save ตัวเองไหมมันจะ
เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วมันจะเลี่ยงยังไงเออเพราะว่ามันเราต้องอยู่แบบ
ต้องมีโชว์
มีใช่มีปรึกษารุ่นพี่ที่เขาเป็นศิลปินเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆมันต้องมีแบบไปทดลองค่ะว่าเราแพ้ยี่ห้อไหน เออความรู้ใหม่
มันมีจัดหมวดหมู่ด้วยมีด้วย
ใช่ ใช่ต่อไปนี้หนูคงต้องพกสมองไปเอง
พกยี่ห้อไปด้วยเองไหมเลือกยี่ห้อ
ใช
มันมีแรง่ไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่มันจะมีแบบประเภทของควันที่เราแพ้อะไรเงี้ยนี่เพิ่งแพ้เป็นครั้งแรกค่ะเสียงแบบหายไปเลย
งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาควันใส่ถุงแล้วไปให้เขาตรวจก่อนปะ
เขาบอกว่าใช่
จะได้รู้ว่าอะไร
ต้องเอาทุกยี่ห้อไปให้เขา test ก่อน
มันต้องเตรียมตั้งรับกับการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวยังไงบ้างแบบพอเราเจอเรื่องแบบนี้
จริงเจ้าบอกว่าอยู่ในวงการมานานแต่แบบเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะเราก็คือแบบก็เลยต้องไปฉีดยาเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปเป็นพี่ดารากลับไปถ่ายซีรีส์
แต่คือไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวหายดีค่ะคุณหมอให้พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้ต้องรู้ให้ได้ว่าเราแพ้ยี่ห้อไหนนะคะ
แต่แพ้ใจไม่รวมเนาะ
ไม่แพ้เนาะชนะตลอด
ไม่มีแพ้จะชนะตลอดค่ะ
จบสวย โอเค
ขอบคุณนะคะ
พี่ มองตรงนิดนึงก่อน
ภาพนิ่งก่อนนะ